เสียงร้องขอให้ช่วยยังตามอิงฟ้ามา แม้กระทั่งในยามตื่น เธอเริ่มกลับไปเปิดเอกสารโบรชัวร์แปลนคอนโดเก่าๆ ที่เธอเคยเก็บไว้ ในแปลนแรกมีห้องเก็บของใต้ดิน แต่ในแปลนล่าสุด พื้นที่เหล่านั้นถูกลบออกไปโดยไม่มีคำอธิบาย อิงฟ้ารู้สึกเหมือนเธอกำลังถูกบางสิ่งนำทาง และผู้หญิงในเงานั้นอาจไม่ใช่แค่วิญญาณ แต่คือเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากคนที่ยังไม่เคยถูกพบเจอเลย คืนนั้นเธอพยายามไม่หลับ ตาจ้องเพดานที่แตกร้าวอย่างจดจ่อ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความเหนื่อยล้าก็พาเธอเข้าสู่ฝันอีกครั้ง ในฝัน เธอเดินอยู่ในโถงคอนโดที่เงียบสนิท พื้นค่อยๆ แตกร้าว เปิดทางให้บันไดคอนกรีตทอดลึกลงไปในความมืด เธอก้าวเข้าไปช้าๆ และได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาอีกครั้ง ช่วยด้วย ฉันอยู่ข้างล่าง เธอรู้สึกตัวอีกทีเมื่อสะดุ้งตื่น พร้อมกับเสียงกึกที่หน้าห้อง อิงฟ้าหยิบมือถือ เดินไปอย่างระวัง แนบหูที่ประตู ไม่มีเสียง มีเพียงความเงียบสนิท เธอเปิดกล้องมือถือ ถ่ายพื้นบริเวณหน้าประตู และเห็นรอยร้าวใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้น สดใหม่เหมือนแผ่นดินไหวเพิ่งผ่านไป หรือบางอย่างกำลังพยายามโผล่ขึ้นมาจากด้านล่าง คืนนั้นเธอไม่กล้าหลับอีกเลย และในใจลึกๆ เธอรู้นี่ไม่ใช่แค่ความฝัน ทันใดนั้น มือถือของอิงฟ้าดังขึ้น เบอร์แปลกที่ไม่รู้จัก เสียงปลายสายเป็นเสียงผู้หญิงเบาๆ เหมือนหายใจรดข้างหู ฉันยังไม่ตาย ช่วยด้วย แล้วสายก็ตัดไป เธอรีบค้นหาข้อมูลของเบอร์นั้น สิ่งที่พบทำให้เธอเย็นวาบไปทั้งร่าง มันคือเบอร์ของหญิงสาวที่เพิ่งเสียชีวิตจากแผ่นดินไหวในคอนโดแห่งนี้ คนที่ถูกรายงานว่าเสียชีวิตเพราะคานถล่มทับในห้องที่อยู่ไม่ไกลจากเธอเลย